Hello สวัสดีทุกชีวิตครับวันนี้ผมมิสเตอร์มอร์แกนใหม่แล้วครับวันนี้มาสอนเรื่องของการเล่นสายคู่มาดูซิว่าสายคู่เนี่ยสายอะไรเล่นกับอะไรได้บ้างวันนี้สอนในคีย์ C นะครับเริ่มจากสาย 1 กับสาย 2 ก่อนนะครับถ้าเราดีดอย่างเงี้ย นะครับ สายคู่นะครับก็คือนี่ช่องที่ 1ดีดคู่ไปเลย นี่ฮะ นี่ 1 กับ 2นะครับ อันนี้คือเล่นสายคู่นะครับแต่ผมยังไม่ได้พูดถึงหลักการมันนะให้ฝึกดีดก่อนเพราะบางท่านยังดีดไม่ได้นะครับ ทีนี้ ดังนี้ก็ได้ครับ สาย 2 กับสาย 1นี่ครับ เลื่อนมาครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ได้ แต่แหม แบบนี้ผมไม่ค่อยสนับสนุนนะครับผมอยากให้เล่น1ช่องต่อ1นิ้วครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะก็เลยจะมีนิ้วนางกับนิ้วชี้ นี่นะครับ ดูนะฮะแล้วก็ ดูตามไปนะครับ2 กับ 3ครับนี่2 กับ 3 2 กับ 3เหมือนกันนะแค่ขยับ นี่ก็เหมือนกัน2 กับ 3ขยับเปลี่ยนนิ้วครับ นิ้วกลางอยู่เหมือนเดิมนิ้วชี้อยู่ตรงนี้นี่นิ้วนาง นะเปลี่ยน นะครับ เดี๋ยวค่อยไป ทวนวิดีโอนะฮะ ทีนี้ นี่เห็นไหมฮะ นี่เป็นคู่นะ เห็นไหม นี่คือสายคู่ครับนี่สายคู่ นี่นะ นี่สายคู่หมดเลย อันนี้คือสาย5กับสาย4 5กับ4สาย6ครับ เล่นสายคู่เหมือนกันสาย6กับสาย5เนี่ย นี่ก็ นะครับเราไปฝึกกันดูนะ อันนี้แค่ไปฝึกนิ้วก่อน เดี๋ยวทฤษฎีจะมาเล่าให้ฟังในตอนต่อไปนะครับอ้าวเราไปฝึกกันดูครับ ขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย เย้